ครับสวัสดีครับ
เอียงวะ
FC บ่าววีครับ
เอียงวะ
ครับมาแล้วครับ
อย่าหาทำ
หนุ่มเลิงนกทายโสธรครับ มาครับยังไม่ได้เปิดร้านลูกค้ามารอแล้วครับ
เอียงวะ
เยี่ยมจริงๆครับ มาครับมา
20 บาทคู่ร้อย แค่ตะตุกอ๋อโมจิเหรอ อย่างเงี้ยเหรอวะ
ครับมาครับมาครับ ถุงเท้าราคาถูกครับ
ใหญ่ใหญ่ครับนั่นแหละของผู้ใหญ่หมดเลย
คู่ละ20 บาท3คู่50ครับ จริงไหม
คู่ร้อย
6คู่100ครับ คู่ละ20 บาท3คู่50 6คู่100 บาทครับ วาซาน จากหนุ่มเลิงนกทายะโสธรครับ มา อุดหนุน FC ผมหน่อยครับ วาซาโอ้ละเด้อ ผู้สาวผู้ไทย ใช่มีแต่ที่เรนู ได้ฮักและที่ได้หูคือสาวเรนูสกลนคร ครั้นไปเที่ยว
ผู้ไทยอย่าง
งานพระธาตุพนมให้พบบังอ่อน เมื่อเคยทำบุญปางก่อนอยู่สุดหนองหานก็มาพบกัน แดกอ่อนคราใด หัวใจพี่สั่นสะท้าน
รายการรายการรายการ
คิดถึงเคยเที่ยวด้วยกันคิดถึงหนองหานที่เคยรื่นรม ความหวังฝั่งน้องพี่เคยประคองนวลน้องแนบชม เสียงหวานยังครางระงม โอ้แม่สาวสกลที่รั
มีข้างพ่อมบ่นี่ เสียงว่าเสียงหวานยังคางระบม
ก ครับเสียงหวานก็คังเสียงหวานยังคางระงม โอ้แม่สาวสกลที่รัก วาซานครับเต็มที่ได้แค่นี้แหละครับเสียงบ่าววีครับ ฝากด้วยนะครับ นักร้องสมัครเล่นครับเสียงกำมะหยี่ครับ บ่าววีครับวาซาน ครับสวัสดีครับสาวชีเกตครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่สาวย้อสิสกลนะครับ เสียงหวานยังค้างระบมโอ้แม่สาวสกลที่รักวาซานครับร้องใบครับ เขาขอมาครับวาซาน ครับสนุกสนานไม่เครียดครับมาแวะน้องแมวครับ สวัสดีครับน้องแมว ร้องเพลงให้แมวฟังนี่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ร้องแมวให้เพลงฟังนะครับ ร้องเพลงให้แมวฟัง พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้น 2 เข้าจองที่ห้องเบอร์ 4 หลับตานอนทอดถอนเลยดี นอนที่นี่ 2 คืนแล้วเรา พอคืนที่ 3 2 ยามกว่าๆ ที่ห้องเบอร์ 5 ยินเสียงพูดจาเบาๆ นอนฟังน้ำเสียง ใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่า แนบหูฟังข้างฝาเบาๆ เหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับประดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่าง เห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกัน เขามาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองแหละนา ปีนมองกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้น เกลียดคนที่ห้องเบอร์ 5 อยู่ทำไมให้ช้ำอุรา ลาแล้วลาเบอร์ 5 หลอกลวง วาซาน ร้องไกลๆ หูแมวนี่แหละครับ วาซาน